ณะนี้ เลขา กตลคือผู้บัญชาการสำนักงานกตลก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรครับและยังไม่ส่งสัญญาณอะไรเลยผมไม่ทราบจริงๆว่าจะมีการประชุมเมื่อไหร่จะกำหนดการคัดเลือกหรือแต่งตั้งผบ.เมื่อไหร่เนี่ยผมยังไม่ทราบเลยครับ ก็อย่างที่เห็น <laughs> ก้มหน้าก้มตาทำอยู่เนี่ยครับเรื่อง ออนไลน์บ้างยาเสพติดบ้างอะไรพวกนี้ครับ
ประชาชนก็ติดตามเพราะว่าหน่วยอื่นเหล่าอื่นก็มีผบกันคนใหม่แล้วของเราล่าช้าด้วยกฎหมาย
ก็ ก็ อย่างเหล่าทัพ เอ่อไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนวิธีการแต่ตำรวจเนี่ยเรา เปลี่ยนแปลงกฎหมายเมื่อปีหกห้าใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่าการ ใช้กฎกตลเนี่ยซึ่งประกาศราชกิจจานุเบกษาเนี่ยจะมีผลบังคับใช้วันที่สองตุลา ประเด็นเนี้ยจึงทำให้การแต่งตั้งของตำรวจเนี่ยต้องขยับไป ทุกระดับชั้นเลยนะครับก็ก็คงเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็กฎ ก็คงต้องต้องว่าไปตามนี้ ครับอาจจะต้องล่าช้าไปบ้างแต่มันเป็นเรื่องของกฎกตลครับ
ผมนี่หนึ่งครับจากใจเลย คือถ้าเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งผมนี่ตื่นเต้นขนาดไหนยังไงเป็นผมผมตื่นเต้นมากเลย
ถ้าถามมาเนี่ยเอาเอานะ เวลานี้เลยนะ ไม่ได้คิดอะไรเลยครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผมที่ไกลบุญหรือหรือธนา ถ้าเราได้รับมอบหมายหน้าที่ที่จะต้องเกิดขึ้น นั่นคือหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบที่ที่มี หน้าที่และความรับผิดชอบสูงมากใหญ่มาก แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็มีความพร้อมที่จะต้องรับบทบาทหน้าที่นี้ต้องทำเพื่อนำองค์กรไป ให้ประชาชนได้เห็นว่าตำรวจเราเป็นที่พึ่งได้ แล้วก็ แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยเราอยากจะเรียกความเชื่อมั่นและศรัทธากลับมา โดยที่ไม่ได้คิดถึงตำแหน่งหน้าที่นี้เลยนะครับ แล้วณเวลานี้ถามว่าตื่นเต้นไหมไม่ได้คิดอะไรจริงๆครับได้แต่ว่า เรามีหน้าที่ที่เราต้องทำ ผมรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามนะครับ เราก็ดูว่าเนื้องานป้องกันปราบปรามศูนย์พิเศษที่เรารับเราต้องทำอะไร ต้องเดินหน้าอย่างไงภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็ สิ่งที่เราควรจะทำในหน้าที่ของตำรวจมากกว่าการจะไปคิดถึงว่าเราจะได้ตำแหน่งอะไรมากกว่า ผมคิดแค่นี้
แต่ท่านก็พร้อมเสมอ
ครับครับ
ทุกอย่าง
ครับ
ในอนาคต
ครับ ก็ถ้าผมพูดว่าพร้อมเดี๋ยวก็คิดว่าผมจะเป็นก็เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นผมหรือพี่พี่ไกรบุญหรือธนาหากได้รับการพิจารณาผมว่าทุกท่านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นี้เพื่อองค์กรกับพี่น้องประชาชนประเทศชาติแล้วก็จะต้อง ปกป้องพิทักษ์ราชบัลลังก์สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างอย่างสูงสุดด้วยครับ